มาครับ หวัดดีกันเช้าๆ แล้ว เดี๋ยวไปลาดติดบ้านมานี่ เดินๆ ได้มาแล้ว ข้าวหมกมากินข้าวครับ ข้าวหมกวันนี้หัวเช้าเลย ซื้อมากินทำงาน เดี๋ยวหนมก็ถือให้ลูกแล้ว พาโรงเรียน มาเชิญครับ เชิญครับ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คน ที่เข้ามาชมมาดูครับ มากินข้าว หนมจีบกัน หนมจีบอร่อยเช้าๆ มาเลยครับ มาลุยข้าวหมกก่อน ข้าวหมก น้ำจิ้มราดเลย มาครับ ไปเดินตรงข้ามราด ไอ้หน้าเทศบาลหัวเช้าครับ ของกินของขายหรือไม่ตรงนั้น เป็นร้านขายของสดของเลยเนี่ยครับ มา เชิญครับ มากินกัน ข้าวหมก ข้าวหมก เช้าๆ เลยครับ หรอย กินเลย กินเลย ไม่รอแล้ว เหนื่อยจะไปลงพื้นที่แล้ว ทำงานนะครับ คนทำงานกับทำงานแล้ว ไปทำทับแล้วนี่ ทำทับ ลงพื้นที่ กินข้าวก่อน รองท้อง ช่วยคนลำบากกัน โอ้ย ที่ห้าคนลาววันนี้ลง ได้บุญ ได้บุญ ทำงานช่วยคน ครับ แต่กินข้าวก่อนแล้วเราเหนื่อย รองท้องก่อน มาครับ มากินข้าวไปแล้ว มา มา
เอาเลย
มา หนมจีบกัน
ขนมจีบซาลาเปาไหมคะ
หนมจีบซาลาเปาไหมคะ มา มา หนมจีบครับ กินกันที่ทำงานวันนี้ ซื้อมาหัวเช้าเลย ไม่มีใครมีเวลา ครับ หนมจีบ อร่อย อร่อยนะ อร่อย มา ข้าว ข้าวหมก ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่ ปักษ์ใต้ ปักษ์ใต้ เช้าๆ บางที ข้าวหมก เนี่ย บอย น้องๆ ที่มากันซื้อมากินกันบ่อย กินเสร็จทำงานกันแล้ว มาเลยครับ มา นะ ไก่ โปกมัน โปกมัน เหนื่อยครับ เช้าๆ เหนื่อย กินข้าวทำบ้องไหนเดิน ผมน้ำจิ้ม เดี๋ยวก่อนกากแหวตามหลัง ครับผม มา น้ำจิ้ม เหนื่อยกันนะครับ เช้าๆ มาครับ เข้ามากินกัน โอเคครับ ได้ครับ ได้ครับ พบกันแล้วคลิปหน้า